โดนเซอร์ไพรส์วันเกิดเลยค่ะ วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ไปรวบบัญชีม้าค่ะ ที่มีการหลอกให้รักแล้วก็ร่วมลงทุนนะคะ ชื่อว่า Romance Scam นั่นเองนะคะ เป็นการชวนลงทุนคริปโตอวตารค่ะ
สืบนครบาลได้รับแจ้งจากผู้เสียหายค่ะ ว่ามีการสมัครแอปพลิเคชันหาคู่เพื่อนต่างชาติไว้ และมีการพบคนร้ายจากแอปนี้นะคะ โดยทางคนร้ายได้มีการสนทนาผ่านทางไลน์ค่ะ และมีการส่งลิงก์ของแอปพลิเคชันที่ใช้ในการลงทุนมา โดยมีการชักชวนให้ผู้เสียหายสมัคร โดยอ้างว่าเพื่อใช้ทดลอง โดยคนร้ายจะเป็นผู้สอนเอง และเป็นผู้แนะนำในการลงทุนค่ะ สุดท้ายสูญเงินไปทั้งสิ้น สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทค่ะ และจากการสืบสวนนะคะ สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้คือนางสาวยุวดีอายุ ยี่สิบสี่ ปี ฐานร่วมกันฉ้อโกง และมีหมายจับติดตัวอีก สอง หมายในคดีฉ้อโกงเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งพฤติกรรมในคดีนี้ค่ะ เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เมื่อผู้เสียหายลงทุนไปทั้งสิ้นกว่า สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท และต้องการที่จะถอนเงินออกจากการลงทุนค่ะ คนร้ายก็จะมีการแจ้งว่าไม่สามารถถอนเงินออกจากระบบได้เนื่องจากเงินที่ทางผู้เสียหายต้องการที่จะถอนนั้นมียอดเงินที่เยอะนะคะ หากต้องการที่จะถอนก็จะต้องมีการชำระค่าธรรมเนียมและค่าภาษีให้กับระบบก่อน จึงมีการสามารถที่จะถอนเงินได้ แต่สุดท้ายแล้วก็มาเป็นมุกเดิมๆ ไม่สามารถที่จะถอนเงินออกมาได้ค่ะ จากการสืบสวนทางเจ้าหน้าที่ทราบที่อยู่ แล้วก็เข้าจับกุมในวันเกิดของผู้ต้องหาพอดีเลยนะคะ โดยมีการอำพรางตัวเป็นคนส่งของไปส่งเค้กให้ในวันคล้ายวันเกิดของผู้ต้องหาและแสดงหมายจับ
สำหรับผู้ต้องหานะคะให้การรับสารภาพค่ะ โดยบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการรับจ้างเปิดบัญชีธนาคารค่ะ โดยมีคนพาไปเปิดแล้วก็ไม่รู้จักชื่อเขาด้วย ให้ค่าจ้าง ห้าร้อย บาทนะคะ โดยเปิดเป็นบัญชีเงินออมค่ะ แล้วก็ให้ค่าจ้างมานะคะ แต่ว่าข้อหาอื่นๆก็ไม่ยอมให้การใดๆค่ะ สุดท้ายทางเจ้าหน้าที่จะมีการควบคุมตัวไปดำเนินคดีในพื้นที่ของสน.บุพารามค่ะ